สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาสาธิตวิธีการเช็คทองจริงทองปลอมด้วยเครื่องสองตัวนี้นะครับ จะเป็นเครื่องเช็คเปอร์เซ็นต์ทองและเครื่องความถ่วงจำเพาะ เริ่มต้นจากการเช็คทองรูปพรรณนะครับ สังเกตถ้าเป็นลักษณะรูปพรรณเนี่ย ก็จะเหมาะสำหรับเครื่องเช็คเปอร์เซ็นต์ทองด้วยระบบ เอ็กซเรย์ฟลูออเรสเซนต์ ยกตัวอย่างอันนี้คือทอง นะครับ ระวางที่จุดโฟกัส กด start ใช้เวลาตรวจเช็คทั่วไปประมาณ หนึ่ง นาที โดยเครื่องจะทำการอ่านสแกนเป็นเรียลไทม์ แต่เราต้องรอประมาณสัก สิบ วินาที โดยสังเกตที่ค่าณจุดตรงนี้ มันก็จะโชว์ค่าของเปอร์เซ็นต์ทองนะ ณเส้นนั้นๆนะครับ จะมีทอง มีเงิน มีทองแดงผสมอยู่นะครับ อันนี้เป็นทองเยาวราชนะครับ โอเค เราจะเช็คทองรูปพรรณเส้นต่อไปนะครับ ทองเยาวราช เก้าหกห้า นะครับ โดยเข้าเครื่อง เอ็กซเรย์ ฟลูออเรสเซนต์ เหมือนเดิม โดยวางที่จุดโฟกัส สังเกตนะครับ จากกล้องที่แสดงผลอยู่ข้างหน้า พร้อมกดปุ่ม Start ให้เครื่องประมวลผลใช้เวลาประมาณ สิบ วินาที เราก็จะรู้ค่าเปอร์เซ็นต์ ของทอง เก้าหกห้า ชิ้นนี้นะครับ โดยสังเกตว่าถ้าเป็นทองทั่วไปเนี่ย เปอร์เซ็นต์ก็จะทองก็จะสูง แต่ลักษณะทองเส้นเนี่ย สังเกตเปอร์เซ็นต์เงินโผล่มาถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันจริงๆแล้วมันเป็นทอง เก้าหกห้า เปอร์เซ็นต์ทองโชว์แค่ แปดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ ให้ลักษณะนี้ลูกค้าต้องสงสัยแล้วว่ามันไม่น่าจะ ทอง มีอะไรอยู่ข้างใน โอเค ชิ้นต่อไปเราจะทดสอบแหวนนะครับ เป็นแหวนทอง เก้าสิบหกจุดห้า เหมือนกัน นะครับ โดยวางที่จุดโฟกัส กดปุ่ม start นะครับ อ่า ทอง โอเค โดยสังเกตว่าจะมีทองโชว์แค่ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ และสังเกตว่าจะมีตัว เอช จี หรือว่าประหลอดโชว์ขึ้นมาถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเป็นทอง เก้าหกห้า ลักษณะแบบนี้เราไม่ควรรับนะครับ เสร็จแล้วเรามาลองด้วยเครื่องความถ่วงจำเพาะดูว่าจะเป็นยังไงนะครับ โดยการวางที่ข้างบนชั่งน้ำหนักก่อน สังเกต น้ำหนักประมาณ สิบห้าจุดหนึ่งหก หรือประมาณ หนึ่ง บาท นะครับ หลังจากนั้นกด Enter เครื่องก็จะประมวลผล โดยวางลงในน้ำนะครับ พร้อมกด Enter อีกครั้งหนึ่ง สังเกต อันนี้โชว์โลนะครับ คือถ้าลักษณะนี้เราก็ไม่ควรรับแล้ว ถ้าเป็นทองลักษณะทองตัน ทองแท่ง หรือว่าแหวนตันอะไรพวกนี้ครับ เช็ค โอเคครับ อันนี้จะเป็นการเช็ค แหวนนะครับ โดยวางที่ชั่งน้ำหนักก่อน หลังจากนั้นกดปุ่ม Enter เครื่องก็จะประมวลผลและให้เราวางลงไปในน้ำ พร้อมกดปุ่ม Enter อีกครั้งหนึ่ง เครื่องจะแสดงผลค่าของเปอร์เซ็นต์ อ่า อันนี้จะเป็นลักษณะเป็น K Go นะครับ ยังไงนะ ถ้าเราต้องการรู้เปอร์เซ็นต์เราก็กดปุ่ม A ค้างนะครับ เครื่องจะแสดงว่า อันเนี้ยมันอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของแหวนทั้งของแหวนวงนี้นะครับ